ครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวมีควายแม่สาวน้อยครับผมนะครับ แม่สาวน้อยโอ้หน้าเขาง่าดีครับผมนะครับ ควายหน้าหวานนะครับ สายเพชรอุดร ควายเนื้อหนังดีนะครับ ควายผิวพรรณดีเนื้อหนังดีครับผมนะครับ
เอาไป
ความสูงวิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่ได้ร้อยยี่สิบนะครับ แต่ประกันนับตามที่ร้อยสิบแปดพ่อครับผมนะครับ เป็นสายเพชรอุดรตัวควายฮะเนาะ เดี๋ยววิทย์ภูเขียวสิเบิ่งรอบตัวจักหน่อยครับผมประกอบตามที่จิตใจ กล้วยสีดอกเหล้างามครับผมนะครับ หางหางดอกหางหยังบ่
บ่ครับไม่ตำหนิครับ
บ่จ้ะ หางมันบ่ดอกเสะ
ไม่ตำหนิไม่ตำหนิเลย
บ่มีตอนนี้ครับผมนะครับนมสีเต้าบ่
ครับ
สี หางมันยาวดีเนาะ
มีมีงอนดีครับ
นี่ครับผมนะครับ โอ้กล้วยเนี่ยหนังดีกล้วยสีดีกล้วยตัวนี้นะครับ
มันหนังหนา
ในหนังตุ้ม
หนังมันซุ่มหนา
กล้วยหนังหนานะครับกล้วยสายเพชรอุดร
ซุ่มมันไปที่ตัวนี้อยู่เด้อนะ
เล็บก็บ่มีปัญหาครับผมเล็บดีเบิดทุกอย่างครับผมนะครับ เล็บดีเบิดทุกอย่าง
มันหนังหนาดีเนาะ
มีเพื่อนหลาย
เมื่อในโทรศัพท์คืองามจังเลย
ต้องก็บ่กี่ได้เนาะ
หน้าเขาง่าดีเนาะ
หน้าเขามันงามเนาะ
เขามันงานดีไหม
อืม
หัว
หน้าหวานครับผมหน้าหวานหน้าเขางะ
หัวมันเป็นก้อนเกียร์ดี
เอาละครับวิทย์ภูเขียวว่าว่าพอสมควรแล้วสิใส่ราคาพี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณากันครับผมนะครับ สำหรับกล้วยตัวนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับ สิเปิดในราคาห้าหมื่นนะครับสี่พันบาทครับผมนะครับ ห้าหมื่นสี่พันบาทนะครับ สำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวกับศูนย์เก้าสี่ เก้าเจ็ดสองเจ็ดห้าเก้าห้าครับผมนะครับ เอาไว้ไว้เด้อครับเด้อแม่สาวน้อยงามๆจังซี่นะครับหายากแล้ว ราคากล้วยซูเมอร์นี่ครับผมนะครับ ถ้าผู้ใดอยากได้กล้วยเนื้อหนังดีกล้วยหนังหนานะครับสายเพชรอุดรไปเลี้ยงนะครับ
เป็นหนังหนา
สิพัฒนาง่ายครับผมนะครับเอาไปแล้วก็สิพัฒนาง่าย เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวฝากไว้นะเด้อครับเด้อแม่สาวน้อยนะครับฝากไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
อืม อืม
ต้องมันต้องมันต้องกัน
ลูกหมาสู้หมาน้ำกัน
เธอเอาหน้าเขาเบิ่งอีกอีกกันนะจับหน้าเขามาเบิ่งกันนะ
จับหน้าเขาแล้วเบิ่งได้ไหม เขามันงาออกได้ดีเนาะ
หน้าเขาไม่ค่อยฮ้อนหรอก
ผู้ใหญ่มาแล้ว
กว่า
เอาวางไว้ก่อน
หน้าเขาใช้ได้งาม
หน้าโหนกดีเนาะ
อืมหัวเป็นก้อนเกียร์ดิ
อืม
เขางามดี แต่เลี้ยงของข้าวงี้
อืม
เขาได้ยินปีละ
มันเป็นสายเพชรอุดรมันก็สูงเราไปแต่มันสูงโตเขา
ยังไม่ปิด
โอ้ย
เออ
เป็นกล้วยหนังหนาเนาะ
ติดมันอยู่ตรงโตแบบนี้นะ
หนาตึกเนาะ
แล้วนี่โตมันจะต้องตัวนี้มัน